ในบทนี้จะลองสัมผัสอินเวอร์เตอร์ของจริงด้วยกัน อินเวอร์เตอร์ที่ใช้ในครั้งนี้คือ อินเวอร์เตอร์ใช้งานทั่วไปของ Mitsubishi FRE 700 เป็นรุ่นที่ขนาดเล็กประสิทธิภาพสูง ถูกใช้กับการม้วนพันฟิล์มบรรจุหีบห่ออาหาร สายพานสำหรับลำเลียง เป็นต้น ลักษณะภายนอกดูเรียบง่าย ด้านบนมีแผงควบคุมการทำงาน มี LED สำหรับแสดงสถานะการทำงาน เนื่องจากมีที่เสียบ USB ติดตั้งอยู่ด้วย จึงสามารถเชื่อมต่ออินเวอร์เตอร์กับคอมพิวเตอร์โดยสาย USB ได้ ถ้าอย่างนั้นลองถอดฝาครอบออกเพื่อเดินสายไฟสำหรับ Power Supply Wiring เนื่องจากแหล่งจ่ายไฟมีแรงดันไฟฟ้าสูงเป็นอันตราย จึงทำโครงสร้างให้ไม่สามารถสัมผัสได้ทันทีเพราะอาจถูกไฟฟ้าดูดได้ กรุณาอย่าถอดฝาครอบในขณะที่กำลังจ่ายไฟอยู่เด็ดขาด ตรวจสอบว่าไม่ได้มีการจ่ายไฟ ก่อนอื่น ถอดด้านหน้าออก ฝาครอบด้านหน้า วิธีถอดคือ ถอดโดยดึงส่วนที่แสดงลูกศรเข้าหาตัว เมื่อถอดฝาครอบด้านหน้าออก จะสามารถมองเห็นแผงขั้วต่อและพอร์ตสำหรับสื่อสาร สำหรับเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ภายนอกได้ ต่อไปลองถอดฝาครอบสายไฟที่เชื่อมต่อการเดินสายไฟ วิธีถอดคือใช้มือหนีบบริเวณคลิปให้แน่น แล้วดึงเข้าหาตัว ฝาครอบสายไฟนั้นออกแบบมาโดยคำนึงถึงความปลอดภัย เพื่อไม่ให้มือไปสัมผัสกับส่วนที่เป็นโลหะของแหล่งจ่ายไฟ เรียกว่าฝาครอบสายไฟแบบหวี เนื่องจากคล้ายกับหวีที่ใช้หวีผม เอาล่ะ เรามาทำการเชื่อมต่อแหล่งจ่ายไฟกัน ก่อนอื่นมีแหล่งจ่ายไฟที่ใช้กับอินเวอร์เตอร์ได้อยู่ 2 ชนิด คือ ระบบจ่ายไฟแบบ 1 เฟส 2 สาย และระบบจ่ายไฟแบบ 3 เฟส 3 สาย ทั้งคำว่าระบบจ่ายไฟแบบ 1 เฟส 2 สาย และระบบจ่ายไฟแบบ 3 เฟส 3 สาย เป็นคำศัพท์ที่ไม่ค่อยจะคุ้นหูเราเท่าไหร่ ระบบที่จ่ายไฟไปยังเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ใช้ตามครัวเรือนหรืออุปกรณ์ไฟฟ้าขนาดเล็ก ได้แก่ระบบจ่ายไฟแบบ 1 เฟส 2 สาย ระบบที่จ่ายไฟไปยังโรงงาน หรืออุปกรณ์ไฟฟ้าขนาดใหญ่ ได้แก่ ระบบจ่ายไฟแบบ 3 เฟส 3 สาย เมื่อตรวจสอบว่าไฟถูกปิดแล้ว จึงทำการเชื่อมต่อที่แผงขั้วต่อของอินเวอร์เตอร์ ระบบจ่ายไฟแบบ 1 เฟส 2 สาย จะเชื่อมต่อกับขั้วต่อสำหรับวงจรหลัก L1 L2 2 เส้น ในกรณีของระบบจ่ายไฟแบบ 3 เฟส 3 สาย จะเชื่อมต่อกับขั้วต่อสำหรับวงจรหลัก R S T 3 เส้น ต่อไปจะเชื่อมต่อกับมอเตอร์ กรุณาอย่าเดินสายไฟในขณะที่กำลังจ่ายไฟอยู่เด็ดขาด และห้ามสัมผัสกับวงจร terminal หลักโดยตรงเด็ดขาด เนื่องจากอาจได้รับอันตรายจากไฟดูดได้ มอเตอร์นั้น จะเชื่อมต่อที่ขั้วต่อสำหรับวงจรหลัก U V W ของอินเวอร์เตอร์ ประกอบฝาครอบสายไฟแบบหวี เดินสายตามช่องของหวี ช่องละ1เส้น กรุณาประกอบโดยประกบกับไกด์ของตัวเครื่อง ประกอบฝาครอบด้านหน้า โดยประกบกับด้านหน้าของตัวเครื่องและใส่ลงไปตรงๆ ตรงนี้ก็จะเสร็จสิ้นการเตรียมการเพื่อให้อินเวอร์เตอร์พร้อมทำงาน